ครับสวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะพามาดูระบบน้ำสวนปาล์มกันบ้างนะครับ ที่ใช้ระบบโซล่าเซลล์ ทีนี้ มันมีโจทย์อยู่ว่าแผงกับปั๊มห่างกัน100 เมตรนะครับ เพราะว่า ในสวนปาล์มมันไม่โดนแดดทีนี้เรามาตั้งแผงไว้ตรงที่โล่งนะครับ อันนี้ชุดนี้ผมติดตั้งไปหลายเดือนแล้วครับนี่ฝุ่นเกาะจนขาวเลยนะ เนี่ย ในชุดนี้ใช้ แผงโพลี340 วัตต์ครับ8แผงนะครับ แล้วก็ ต่อร่วมกับสายอลูมิเนียมเลยครับเบอร์25นะ100 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ในระยะ100 เมตรเนี่ยมันจะปั๊มมันจะแรงไหมนะ ปั๊มที่ผมใช้มิตซู3แรงตัว3นิ้วนะครับ ฝุ่นจากถนนนะครับ เกาะขาวอย่างนี้เลย นี่ประสิทธิภาพนี่ลดลงเยอะมากเลยนะ ไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมเดินตามสายนี้ไปเลยนะ นี่นะครับสายอลูมิเนียมนะ ถ้าทองแดงมันจะดีกว่านี้แต่ว่ามันแพงไง ก็เลย เอาที่เรามีครับ บางคนอาจจะคิดว่าไม่ได้สายอลูมิเนียมได้ครับ เป็นไฟ DC มาเลยครับประมาณเกือบ300 โวลต์นะครับ ที่จริงใช้กับระบบสวนทุเรียนก็ได้ครับสวนอะไรก็ได้แต่ว่าอันนี้คือ สูบน้ำเติมสวนปาล์มเขาสูบน้ำบาดาลนะครับ สายมาก็ขึ้นเสาอย่างนี้ครับ ก็ผูกลูกถ้วยเหมือนของไฟฟ้าเลย นี่นะครับตัวปั๊ม ตอนนี้มันไม่มีแดดแล้วนะครับ จากไฟจากแผงมานะ ก็มาเข้าอินเวอร์เตอร์ ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ไฟไปที่มอเตอร์ เดี๋ยวรอดูแดดอีกทีนะน้ำจะพุ่งแค่ไหนนะ อันนี้เป็นบ่อบาดาลลึก14 เมตรครับ กับปั๊มมิตซู3แรงตัว3นิ้ว ครับตัวนี้เป็น3เฟสนะ เป็น3เฟส น้ำที่ได้นะเดี๋ยวดูตอนแดดแรงอีกทีหนึ่งตอนนี้เมฆบังอยู่ ในสายดูดนี้ก็คือ มันจะมีเช็ควาล์วด้วยนะครับ เช็ควาล์วเป็นท่อ PVC อย่างเนี้ยมันจะดูด้านในเนี้ย ผมไม่มีรูปไปดูไงพอนึกออกไหมครับก็มันเป็นบานพับอยู่ในท่อ PVC เนี่ย ชุดนี้เขา เปิดทิ้งไว้เลยครับพอมีแดดมันก็เริ่มสูบน้ำขึ้น ประมาณ8 โมงนี้คือน้ำเริ่มขึ้นแล้ว ก็หยุดเองตอนไม่มีแดด สูบเติมในร่อง เนี่ยครับ มันก็ ร่องนู้นก็เชื่อมต่อถึงกัน รอแดดอีกหน่อยนะ เป็นบ่อบาดาลน้ำตื้นครับน้ำเยอะมากเลย สูบทั้งวันทั้งคืนไม่หมดครับ ใช้8แผงถ้า10แผงจะเต็มกว่านี้เลยครับ รอให้เมฆ พ้นไปก่อนนะเดี๋ยวดูอีกทีนึง อันนี้บางคนทำไมถามว่าทำไมต้องยกปั๊มสูงครับตรงนี้น้ำท่วมนะครับ น้ำประมาณนี้เลยนะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ต่ำ อันนี้นะครับ แดดเริ่มมาแล้วครับ นี่ถ้าอัดสปริงเกอร์ก็ได้เป็น100หัวเลยนะครับเนี่ย ฝั่งทางดูดไม่ได้ขยายนะครับก็คือ3นิ้วลงในบ่อเลย ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับเป็นแนวทางได้นะครับเผื่อว่าใครต้องการจะติดตั้งอย่างเนี้ยแผงอยู่ไกล แล้วก็ปั๊มอยู่อีกที่หนึ่ง ก็นี่ครับ8แผง มิตซู3แรง3นิ้วตัว3เฟสนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ